สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชาวฟินไปอิ่มอร่อยกันแถวย่านตลาดทุ่งเสาของตัวเมืองหาดใหญ่กันนะคะ เพราะว่าย่านนี้เขาจะมีก๋วยจั๊บร้านเด็ดร้านอร่อยอยู่ร้านหนึ่งค่ะ และร้านที่เรามาในวันนี้ก็คือก๋วยจั๊บหมูกรอบเฮียสุยนั่นเองค่ะ ของเขาจะเป็นสูตรต้นตำรับมาจากยะลาเลยค่ะ เราไม่ต้องไปถึงยะลา แต่เราก็ได้กินของอร่อยๆเหมือนอยู่ยะลาเลยนะคะ มาถึงแล้วก็ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับราคาถ้าชามธรรมดาจะอยู่ที่ 50 บาทค่ะ และถ้าเป็นพิเศษก็จะอยู่ที่ 60 บาทนะคะ และก๋วยจั๊บที่เราสั่งก็ได้แล้วนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นพิเศษ 60 บาทค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก๋วยจั๊บของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก๋วยจั๊บที่นี่มีความน่ากินมากค่ะ แล้วเส้นก๋วยจั๊บของที่นี่ของเขาจะไม่ม้วนมาเป็นกลมๆเหมือนที่อื่นนะคะ ของเขาเหมือนจะมาเป็นแผ่นๆ แต่ว่าตัวเส้นเนี่ยมีความแววลื่นๆ แล้วก็ดูนุ่มน่ากินมากค่ะ ที่นี่ของเขาจะเป็นก๋วยจั๊บหมูนะคะ ของเขาจะไม่มีไก่ค่ะ จะมีพวกเครื่องในหมู หมูกรอบแล้วก็ไข่นะคะ วันนี้ที่เราสั่งจะใส่ 3 อย่างค่ะ ก็คือหมูกรอบกระเพาะแล้วก็ไข่นะคะ และนี่ก็จะเป็นพริกตำค่ะ เราใส่เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับก๋วยจั๊บของเรานะคะ ลองเอามาโรยบนหมูกรอบแล้วกินคู่กันก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ตัวน้ำซุปของเขาจะมีความเข้มข้น มีความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากๆค่ะ และตัวเส้นของเขาก็จะมีความลื่นๆ นุ่มๆ จะบอกว่าเส้นของเขาอร่อยมาก เส้นก๋วยจั๊บของเขานุ่มอร่อยถูกใจจริงๆค่ะ เครื่องที่เขาใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็นไข่กระเพาะหมูหรือว่าหมูกรอบ อร่อยลงตัวทุกอย่างเลยค่ะ กระเพาะหมูมีความนุ่มอร่อยและมีความชิ้นใหญ่มาก ส่วนหมูกรอบก็กรอบอร่อย แล้วที่สำคัญไม่ติดมันมากจนเกินไปด้วยค่ะ สรุปแล้วก๋วยจั๊บชามนี้อร่อยทุกอย่าง เส้นนุ่ม หมูกรอบก็กรอบ น้ำซุปรสชาติก็กลมกล่อม อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานก๋วยจั๊บเส้นนุ่มๆ แล้วก็หมูกรอบกรอบๆแบบนี้นะคะ ก็มาลองทานกันได้ค่ะ น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนค่ะ ก๋วยจั๊บหมูกรอบเฮียสุยสาขาทุ่งเสานะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปอิ่มอร่อยที่ร้านไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ